และนี่คือสิ่งที่พ่อกับแม่ให้มาเมื่อ 30 ปีก่อน ก่อนที่จะมาสหรัฐอเมริกา ท่านบอกว่าในนี้ไม่ใช่แก้วแหวนเงินทองนะลูก แต่ว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ลูกนั้นเก็บรักษาไว้กับเนื้อกับตัวให้ดี ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้นะครับ เราก็ไม่แน่ใจว่ามันจะศักดิ์สิทธิ์จริงหรือไม่ แต่ทุกครั้งถ้าเราเปิดมาดูเราเอามาแขวนคอเนี่ย มันทำให้รู้สึกว่าพ่อกับแม่นั้นท่านฝากความรักความห่วงใยอยู่ในนี้ วันนี้กำลังจะมาพูดเรื่องความเชื่อของคนนะครับ ในปัจจุบันนี้เรากำลังมีคนหลายกลุ่มนะครับ เห็นว่าเครื่องรางของขลังเรื่องไสยศาสตร์ต่างๆ เหล่านี้เป็นสิ่งที่หลงงมงายกัน และอีกกลุ่มหนึ่งก็บอกว่าสิ่งต่างๆ เหล่านี้มันอยู่คู่กับสังคมไทยเรามานานแล้ว เราจะต้องละทิ้งไปไม่ได้นะครับ ดังนั้นถึงมีการโต้เถียงกันนะครับ ในข่าวต่างๆ ในทีวีต่างๆ เราก็จะได้เห็น แต่วันนี้อยากจะมาพูดในนามของตัวเราเองในความคิดของเราเอง ส่วนพุทธศาสนานั้นไม่ได้ปฏิเสธโดยตรงนะครับว่าเรื่องผีสางนางไม้เรื่องไสยศาสตร์ต่างๆ เหล่านี้ แต่ก็ไม่ได้ส่งเสริมให้หลงงมงายกับสิ่งเหล่านี้ครับ พุทธศาสนานั้นมีความเชื่อในการปฏิบัติอย่างเดียวครับ คือเรียกว่าเกิดจากกรรมคือการกระทำของคนเรา จะดีจะไม่ดีนั้นอยู่ที่กรรมคือการกระทำของคนเรา แต่ไม่ปฏิเสธนะครับ เพราะอะไรอ่ะ เพราะว่าจิตใจคนเรานี่มันต่างกัน ความเชื่อคนเรามาต่างกัน บางคนจิตใจอ่อนแอ บางคนจิตใจแข็งแกร่ง ดังนั้นเราสามารถที่จะใช้ประโยชน์จากความเชื่อเหล่านี้ ให้เป็นบันไดเป็นสะพาน ให้คนนั้นก้าวข้ามสิ่งเหล่านั้นเข้ามาเชื่อตามหลักของศาสนาอย่างแท้จริง นั่นคือหลักของการปฏิบัตินะครับ ดังนั้นเนี่ยจะดีหรือไม่ดีจะศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ศักดิ์สิทธิ์นั้นมันไม่สำคัญครับสำคัญว่าเราใช้มันเป็นประโยชน์มากน้อยแค่ไหน ไม่ใช่ว่าเชื่อแล้วก็ไม่ถูกทำอะไร หรือเชื่อว่ามันศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็อยากจะไปลองนะครับไปทำในสิ่งที่ไม่ดีไม่งาม มันก็ไม่ถูกต้องนะครับ แต่พุทธศาสนานั้นสอนว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากการกระทำของคน ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะความอ้อนวอนบนบานศาลกล่าวนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ สิ่งต่างๆ เหล่านี้เนี่ยมันมีอยู่ในสังคมไทยของเรามาตั้งแต่นมนานแล้วนะครับ เขาเรียกว่าเป็นขวัญและกำลังใจไงนะครับ เห็นไหมนักมวยกำลังจะไปชิงแชมป์เนี่ยต้องไปหาพระท่านพรมน้ำมนต์เสียก่อน ไม่ใช่ว่าหลวงพ่อท่านจะช่วยไปต่อยนะครับนะ ไม่ใช่ว่าพรมน้ำมนต์แล้วหมัดจะหนักขึ้นไม่ใช่หรอก แต่ว่าทำให้นักมวยที่ไปพรมน้ำมนต์นั้นเกิดขวัญกำลังใจขึ้นไงนะครับ นี่แหละความมีประโยชน์ของสิ่งต่างๆ เหล่านี้ก็เพื่อเป็นขวัญเป็นกำลังใจนะครับ ที่จะสร้างสรรค์คุณงามความดีต่อไป อย่าลืมนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น มันขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละคน แต่หลักทางศาสนานั้น เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเกิดจากกรรมคือการกระทำครับ ถ้าเราทำดีเราก็ได้ดี ถ้าทำไม่ดีเราก็ได้สิ่งที่ไม่ดี ดังนั้นจะเชื่อหรือไม่นั้นเป็นเรื่องของท่านครับ แต่เราจะเชื่อหรือไม่เชื่อ เรานึกถึงพ่อแม่เราเป็นประจำ ก็ไม่ได้เอาทิ้งนะครับ เก็บไว้อย่างนี้ เพราะเก็บไว้มันก็ไม่เสียหายไงนะครับ เราไม่ได้เอาไปใช้ในสิ่งที่ทำไม่ดี ทุกอย่างเรามี เราก็นึกถึงพ่อถึงแม่ จะไปทำสิ่งไม่ดี เราก็เห็นว่าพ่อแม่กำลังฝากความหวังไว้กับเรา ถึงแม้ว่าพ่อแม่นั้นจะไม่อยู่แล้ว แต่ว่าเราก็ยังสืบเลือดเนื้อเชื้อไขของท่านอยู่นะครับ